ทหาร
เฉลิมพระชนมพรรษามิ่งราชินี บรรเจิดจันทรเทวีศรีกษัตริย์ สุริยะรุ่งทิวานภาปพัฒน์จันทรัตน์จรัสฟ้านราตรี พระมิ่งขวัญบันดาลผ่านโพยภัย พลังใจร่วมใจไทยทุกที่ ธำรงราชธำรงรักสามัคคี น้อมภักดีแด่พระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการผู้บริหารและพนักงาน บริษัทปตทจำกัดมหาชน และบริษัทในกลุ่มปตท
มหาวิทยาลัยรามคำแหง รับสมัครนักศึกษาใหม่ พร้อมลดค่าหน่วยกิต สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค สมัครออนไลน์ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ตั้งแต่บัดนี้ถึง สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายละเอียดโทร ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สี่ ถึง สองสี่ เรียนราม ตอบโจทย์การเรียนรู้ในแบบคุณ
ลื่นไม่มีสะดุด ทำความสะอาดทุกคราบสนิม ช่วยหล่อลื่นชิ้นส่วนที่ฝืด เช่นกลอน บานพับประตู ไล่ความชื้นที่เกิดจากน้ำ ช่วยป้องกันการเกิดสนิม สเปรย์อเนกประสงค์ Fix One กระป๋องสีเหลือง ตัวช่วยในการดูแลอุปกรณ์ของคุณ ด้วยคุณสมบัติการแทรกซึมที่ดี จึงใช้ในงานหล่อลื่นภายนอกได้ทุกประเภท ทั้งอุปกรณ์ในบ้าน อุปกรณ์ในโรงงาน และเครื่องจักรทั่วไป ไม่ว่าจะอีกกี่ปัญหาของการหล่อลื่น สเปรย์อเนกประสงค์ Fix One ก็เอาอยู่ สเปรย์อเนกประสงค์ Fix One มีจำหน่ายแล้วที่เดอะมอลล์ทุกสาขา และศูนย์บริการเวนลอยทั่วประเทศ สเปรย์อเนกประสงค์ Fix One จากเวนลอย เวนลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย ตรวจสอบทุกตลาดหุ้น วิเคราะห์ทุกตลาดการเงินและอัตราการแลกเปลี่ยน พร้อมพูดคุยประเด็นร้อนในแวดวงธุรกิจกับรายการเงินทองต้องรู้ โดยขวัญชนกวุฒิกุล และปิยมิตรยอดเมือง ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมง ฟังสดๆทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า ออนไลน์ ดับเบิลยู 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 ดอท สมาร์ทบอม ดอท ซีโอ ดอท ที เอช และ on mobile application Smart Bomb Radio
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย
รายการ Insider Talk โดยทนงขันทองและทีมงาน
น้ำมันเครื่องเวลลอย เวลลอย ลื่นเหลือล้น ทนเหลือหลาย
อรุณสวัสดิ์ท่านผู้ฟังทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า ครับได้เวลาของรายการ Insider Talk วันนี้เราพบกันเช้าวันแรกของเดือนใหม่แล้วนะครับ วันจันทร์ที่ หนึ่ง มิถุนายน สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม อยู่กับผมกิตติดิษฐ์ธนดิษฐ์สุวรรณครับ ท่านผู้ฟังครับถ้าเราไม่นับเรื่องของโควิด สิบเก้า จริงๆแล้วสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาถือเป็นช่วงเวลาที่มีประเด็นข่าวร้อนๆนี่เกิดขึ้นเพียบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ครับประกาศที่จะพาสหรัฐออกจากการเป็นสมาชิกขององค์การอนามัยโลกหรือ ดับเบิลยู เอช โอ นะครับคือเป็นการยกระดับจากเดิมครับที่สหรัฐเนี่ยประกาศระงับ เงินสนับสนุนที่ปกตินะฮะสหรัฐให้ปีปีหนึ่งมากกว่า สี่ร้อย ล้านดอลลาร์หรือคิดเป็นสัดส่วนประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณ ดับเบิลยู เอช โอ ทั้งหมดแต่คราวนี้คือไม่ใช่แค่นั้นละฮะไม่ใช่แค่ระงับงบประมาณแต่สหรัฐเนี่ยจะถอนตัวออกจากการเป็นสมาชิก ดับเบิลยู เอช โอ ไปเลยเนี่ยนะฮะซึ่งก็ถูกวิจารณ์พอสมควรครับว่าทำไมทรัมป์ถึงทำแบบนี้ในช่วงเวลาที่โลกเนี่ยควรจะสามัคคีจับมือกันนะครับเพื่อต่อสู้กับโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะในประเด็นของความร่วมมือในการพัฒนายารักษาในการพัฒนาวัคซีนป้องกันซึ่งสาเหตุที่ทรัมป์เนี่ยออกมาประกาศแบบนี้ ก็ยังคงเป็นเหตุผลเดิมๆนะฮะก็คือการไปกล่าวหาว่าองค์การอนามัยโลกเนี่ย เข้าข้างลำเอียงเข้าหาประเทศจีนนะฮะในเรื่องของการจัดการกับโควิด สิบเก้า โดยในการแถลงล่าสุดทรัมป์ก็ยังคงบอกงี้ฮะบอกว่าตอนนี้เนี่ยรัฐบาลจีนสามารถควบคุมองค์การอนามัยโลกได้อย่างเบ็ดเสร็จคือ คำถามก็คือตอนนี้ทรัมป์ตัดสินใจทำแบบนี้เนี่ยมัน เกินไปไหมนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้ในการประชุมใหญ่ขององค์การอนามัยโลกเองที่ประชุมซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือสหรัฐเนี่ยก็เห็นด้วยให้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วในการตรวจสอบการทำงานของ ดับเบิลยู เอช โอ ในการรับมือโควิด สิบเก้า รวมไปถึงให้ตรวจสอบหาต้นต่อต้นกำเนิดที่แท้จริงของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ทำไมไม่รอให้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบกันไปก่อนนะครับแล้วผลออกมาเป็นยังไงเนี่ยทรัมป์หรือว่ารัฐบาลสหรัฐค่อยตัดสินใจอีกทีจะดีไหมทำไมตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่นขนาดนี้คือขนาดพันธมิตรของสหรัฐเองเนี่ยนะฮะ อย่างเช่นทางสหภาพยุโรปกับ ประธานคณะกรรมาธิการยุโรปนะฮะทางโอซูล่าฟอนเดอร์เลเยนเนี่ยก็ถึงกับออกมาเรียกร้องเลยนะฮะให้รัฐบาลทรัมป์ ทบทวนการตัดสินใจใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าการทำแบบนี้สหรัฐเองก็ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ถือว่ามีบทบาทสำคัญในองค์กรระหว่างประเทศต่างๆ ดับเบิลยู เอช โอ ก็เช่นกันทำแบบนี้เนี่ย จะไม่เป็นการไปขัดขวางความพยายามนะฮะในการรับมือกับโควิด สิบเก้า ในช่วงเวลานี้หรอกหรือนะครับที่มีผู้ติดเชื้อทั่วโลกสะสมเนี่ยทะลุ หก ล้านคนเข้าไปแล้วอันนี้ก็คือเรื่องของ ดับเบิลยู เอช โอ ส่วนประเด็นร้อนอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือเรื่องของฮ่องกงครับหลังจากที่สภาประชาชนแห่งชาติของจีนได้ผ่านร่างกฎหมายความมั่นคงฮ่องกงไปแล้วซึ่งเนื้อหาหลักๆก็คือการแบนแล้วก็การกำหนดบทลงโทษนะครับสำหรับใครก็ตามที่มีพฤติกรรมล้มล้างการปกครองแบ่งแยกดินแดนก่อการร้ายแล้วก็ไปช่วยเหลือให้กองกำลังต่างชาติเนี่ยเข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของฮ่องกงปรากฏว่าทางสหรัฐอเมริกาเองเนี่ยนะฮะก็มองกฎหมายฉบับนี้อยู่แล้วนะครับว่าเป็นการละเมิดหลักการหนึ่งประเทศสองระบบที่ให้ฮ่องกงเนี่ยมีอำนาจในการปกครองตัวเองนะฮะแล้วทรัมป์ก็เคยออกมาบอกก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าถ้าเกิดจีนผ่านร่างกฎหมายฉบับนี้จริงๆที่น่าจะบังคับใช้ภายในเดือนกันยายนนี้เนี่ยนะครับ ทางสหรัฐก็จะมีการตอบโต้อย่างสมน้ำสมเนื้อ และแล้วก็เป็นไปตามที่หลายคนคาดการณ์กันเอาไว้นะครับคือทางรัฐมนตรีต่างประเทศนะครับนายไมค์ปอมเปโอเนี่ยเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาก็เปิดช่องเอาไว้แล้วนะครับด้วยการออกมาบอกว่าฮ่องกง ไม่ได้มีอำนาจในการปกครองตัวเองแยกจากจีนแผ่นดินใหญ่อีกต่อไปนะครับก็เป็นการเปิดทางให้ทรัมป์ครับสามารถใช้อำนาจในกฎหมายใหม่ที่ผ่านสภาคองเกรสเมื่อปีที่แล้วได้ก็คือกฎหมายที่ว่าด้วยประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนฮ่องกงนั่นเองนะครับที่ให้อำนาจประธานาธิบดีตัดสินใจระงับสถานะพิเศษของฮ่องกงได้ครับไม่ว่าจะเป็นการระงับบางส่วนหรือว่าระงับทั้งหมดก็ตามสถานะพิเศษนี่ก็คือการให้สิทธิพิเศษทางการค้าแล้วก็ทางการลงทุนการแลกเปลี่ยนทางด้านวิชาการนะฮะเรื่องของการส่งออกเทคโนโลยีที่มีความอ่อนไหวการออกวีซ่านะครับการท่องเที่ยวระหว่างกันคือ ฮ่องกงเองเนี่ยสหรัฐมองแยกจากจีนแผ่นดินใหญ่คนฮ่องกงเวลาเดินทางไปสหรัฐไปมาหาสู่เรื่องของการขอวีซ่าก็จะง่ายกว่าคนจีนแผ่นดินใหญ่เรื่องของการแลกเปลี่ยนวิชาการนะฮะเรื่องของการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีระหว่างกันก็จะง่ายกว่าอย่างเช่นอายกตัวอย่างเรื่องของสงครามการค้าครับท่านผู้ฟัง ปกติเนี่ยในช่วงตั้งแต่ทรัมป์ขึ้นมารับตำแหน่งเราก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่าสหรัฐกับจีนเนี่ยก็ต่างก็สวนกันไปสวนกันมาเรื่องของการตั้งกำแพงภาษีสินค้านำเข้าของกันและกันแล้วปรากฏว่ากรณีฮ่องกงคือไม่ได้โดนผลกระทบจากสงครามการค้าตรงนี้นะฮะคือ สหรัฐยังคงให้สิทธิพิเศษกับฮ่องกงในการได้อัตราภาษีที่ต่ำกว่านะครับเพราะฉะนั้น หลังจากนี้ เมื่อ ฮ่องกงถูกสหรัฐเพิกถอนสถานะพิเศษตรงนี้ไปแล้วฮ่องกงนะฮะในแง่ของการ ดูเรื่องหลักเกณฑ์การค้าการลงทุนจากสหรัฐเนี่ยก็จะไม่แตกต่างอะไรจากดินแดนอื่นของจีนแผ่นดินใหญ่อีกต่อไปนะครับซึ่งตรงนี้เองครับ ในการถอนสถานะทางรัฐบาลฮ่องกงก็ออกมาเตือนครับว่า มันเหมือนกับดาบสองคมครับที่ไม่เพียงแต่ทำลายผลประโยชน์ของฮ่องกงเท่านั้นแต่มันไปกระทบกับผลประโยชน์ของคนสหรัฐของภาคเอกชนของสหรัฐเองด้วยอย่างที่ผ่านมานะฮ่องกงไม่เคยเก็บภาษีนำเข้าสินค้าที่มาจากสหรัฐเลยแล้วเชื่อไหมครับว่าในช่วงราวๆสิบปีที่ผ่านมา เรื่องของการค้าขายเนี่ยสหรัฐเกินดุลการค้าฮ่องกงเกือบ สามแสนล้านดอลลาร์นะครับคือเกินดุลฮ่องกงมากที่สุดเมื่อเทียบกับคู่ค้าอื่นๆของสหรัฐทั่วทั้งโลกแล้วฮ่องกงเองก็เป็นตลาดที่ใหญ่เป็นอันดับสามสำหรับไวน์จากสหรัฐใหญ่เป็นอันดับสี่ของโลกนะฮะสำหรับตลาดเนื้อวัวแล้วก็อันดับเจ็ดสำหรับสินค้าทางการเกษตรจากสหรัฐด้วยแล้วก็ปัจจุบันครับในฮ่องกงนะฮะมีบริษัทสัญชาติสหรัฐถึง หนึ่งพันสามร้อย แห่งโดยเฉพาะบริษัทด้านการเงินขนาดใหญ่ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับฮ่องกงเป็นหนึ่งในศูนย์กลางทางการเงินที่สำคัญของโลกเนี่ยนะ ก็เข้ามาประกอบกิจการในฮ่องกงแทบทุกเจ้าฮะ ขณะที่พลเมืองสหรัฐที่อาศัยอยู่ในฮ่องกงตามสถิติ นะฮะก็มีมากถึง แปดหมื่นห้าพัน คนเพราะฉะนั้นครับท่านผู้ฟัง ถ้าหากฮ่องกงสูญเสียสิทธิพิเศษนี้ไปประโยชน์ที่บริษัทและก็ประชาชนชาวอเมริกันเคยได้รับก็จะหายไปทันที แล้วก็เมื่อรวมกับปัจจัยเรื่องของเสถียรภาพนะทางการเมืองในฮ่องกงตลอดช่วงปีที่ผ่านมาที่เกิดเหตุการณ์ความไม่สงบมีการชุมนุมประท้วงเนี่ยนะฮะก็อาจจะเป็นตัวเร่งครับทำให้นำไปสู่การตัดสินใจย้ายธุรกิจของอเมริกาเนี่ยนะครับไปยังประเทศอื่นหรือว่าดินแดนอื่นออกจากฮ่องกงในท้ายที่สุดนะครับซึ่งนอกจากนี้ครับในประเด็นของฮ่องกงเนี่ยทรัมป์ก็ยังมีมาตรการอื่นๆในการตอบโต้จีนในเรื่องของการผ่านกฎหมายความมั่นคงตรงนี้ด้วยอย่างเช่นการออกมาตรการคว่ำบาตรครับ คว่ำบาตรเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลจีนหรือรัฐบาลฮ่องกงเองก็ตามที่สหรัฐ ระบุว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง กับการ บั่นทอนกับการทำลาย เสรีภาพนะฮะแล้วก็หลักการในการปกครองตนเองของฮ่องกงแต่ก็ไม่ได้บอกชัดเจนนะฮะทรัมป์ว่าจะเป็นการคว่ำบาตรในรูปแบบไหนบ้างนะครับ นอกจากนี้ครับก็ยังขู่ด้วยนะฮะที่จะระงับ การออกวีซ่าให้กับชาวจีนคนไหนก็ตามครับที่สหรัฐมองว่าเป็นภัยคุกคามด้านความมั่นคงซึ่งก็มีการตีความไปนะครับว่าการออกมาพูดแบบนี้เนี่ยอาจจะหมายถึงการไประงับวีซ่า นักศึกษาชาวจีนหลายพันคนครับที่เข้ามาศึกษาต่อในสหรัฐเข้ามาฝึกงานในสหรัฐแต่ทางรัฐบาลสหรัฐเนี่ยสงสัยว่าอาจจะเป็นสายลับที่จีนเนี่ยนะฮะให้แฝงตัวเข้ามาอยู่ในอเมริกาด้วยการปลอมตัวเป็นนักศึกษาหรือเปล่านะครับก็อย่างน้อยๆคาดว่าน่าจะมีนักศึกษาชาวจีนเนี่ยนะครับได้รับผลกระทบเกี่ยวกับวีซ่าอย่างน้อยๆก็ราวๆ สามพัน คนด้วยกันนะครับอ่ะก็นี่คือความเคลื่อนไหวนะฮะในประเด็นเกี่ยวกับฮ่องกงซึ่งในฮ่องกงเองครับสถานการณ์เรื่องของการชุมนุมประท้วงเราก็เริ่มเห็นแล้วฮะกลับมา รุนแรงนะฮะกลับมาขยายวงอีกครั้งหนึ่งในช่วง หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมานี้นะครับซึ่งหนึ่งในสาเหตุหลักก็มาจากเรื่องของการผ่านกฎหมายความมั่นคงนี่แหละนะครับแต่ในขณะที่การประท้วงในฮ่องกงค่อยๆเริ่มกลับมาท่านผู้ฟังครับปรากฏว่าตอนนี้ที่สหรัฐครับมีการประท้วงที่รุนแรงแล้วก็ลุกลามบานปลายเรียกว่าถ้าไปดูเหตุการณ์ล่าสุดเนี่ยผมพูดได้เต็มปากเลยนะครับว่ารุนแรงแซงหน้าฮ่องกงไปแล้วฮะคือการชุมนุมซึ่งเดิมทีนะฮะมีจุดเริ่มต้นมาจากเมืองเดียวครับคือเมืองมินนิอาโพลิสในรัฐมินนิโซตา ตอนนี้เนี่ย บานปลายเลยฮะกลายเป็นการชุมนุมวงกว้างทั่วสหรัฐในอย่างน้อยๆสามสิบเมืองใหญ่ แล้วในจำนวนนี้ครับมียี่สิบห้าเมืองในสิบหกรัฐที่ประกาศมาตรการเคอร์ฟิวเลยนะฮะ ที่อเมริกาเชื่อไหมฮะว่าเป็นประเทศที่ปกติเนี่ยเรามองว่าประชาชนมีสิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นในการชุมนุมทางการเมืองแล้วทุกคนดูจะเป็นเหมือนกับประเทศโลกที่หนึ่งแบบนั้นเนี่ยแต่ว่าตอนนี้ที่สหรัฐถึงกับมีการประกาศเคอร์ฟิวนะฮะในยี่สิบห้าเมืองแล้วก็ มีการเรียกกำลังเสริมครับ ไม่ใช่แค่ตำรวจเท่านั้นในการควบคุมผู้ประท้วง ต้องเรียกกำลังเสริมนะฮะจากกองกำลังพิทักษ์มาตุภูมิหรือ National Guard ครับที่อย่างน้อยๆเนี่ยสิบห้ารัฐได้เรียกให้มาเสริมกำลังรวมกันมากกว่า หนึ่งหมื่น นายซึ่งสำหรับเอ่อ National Guard นี้นะฮะ ในเมืองไทยเนี่ยอาจจะไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่คือที่สหรัฐเป็นกองกำลังเอ่อสำรองนะครับสำหรับใช้รับมือเหตุการณ์ฉุกเฉินที่เกิดขึ้นในประเทศโดยเฉพาะครับทีนี้ ทำไมต้อง มีการเรียกกำลังเสริมมาขนาดนี้ทำไมถึงหลายเมืองหลายรัฐต้องมีการประกาศภาวะฉุกเฉินมีการประกาศเคอร์ฟิวคือผู้ชุมนุมเนี่ยนะครับตอนแรกก็ชุมนุมโดยสงบแต่เวลาผ่านไปยิ่งตกดึกเนี่ยปรากฏว่ามีบางส่วนครับ ใช้ ความรุนแรงมีพฤติกรรมที่ เรียกได้ว่าเข้าข่ายก่อจลาจลหรือว่าปล้นสะดมนะครับมีการไปเผาป้อมตำรวจเผารถตำรวจทุบทำลายอาคารพ่นสีสเปรย์นะฮะมีการไปขโมยของตามร้านค้าหรูๆนะฮะหรือว่าแม้กระทั่งร้านสะดวกซื้อนะฮะตำรวจเองเจ้าหน้าที่เองครับต้องใช้ทั้งแก๊สน้ำตา ยิงทั้งกระสุนยางใช้สเปรย์พริกไทยแล้วก็ใช้กระบองด้วยปรากฏว่าเฉพาะเมื่อช่วง วันเสาร์นะฮะวันศุกร์ต่อวันเสาร์เนี่ยในช่วงคืนนั้นคืนเดียวมีผู้ชุมนุมที่ถูกจับกุมทั่วสหรัฐอย่างน้อย หนึ่งพันหกร้อย คน ที่น่าสนใจก็คือว่าที่เมืองลอสแองเจลิสครับ รัฐแคลิฟอร์เนียซึ่งเป็นเมืองที่มีคนไทยอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก เป็นหนึ่งในเมืองที่มีสถานการณ์การชุมนุมประท้วงเนี่ยเลวร้ายที่สุดเลยนะฮะ จนกระทั่งทางผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียครับต้องประกาศภาวะฉุกเฉิน นอกจากนี้การประท้วงที่เรียกว่ารุนแรงแล้วเหตุการณ์น่าเป็นห่วง เกิดขึ้นในอีกหลายเมืองเลยครับ ผมพูดชื่อขึ้นมาผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังเองร้องอ๋อแน่นอนเพราะว่าแต่ละเมืองเป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองดังแล้วคนไทยเองก็รู้จักกันดีอ่ะไล่มาฮะไม่ว่าจะเป็นกรุงวอชิงตันดีซีอันนี้เนี่ยผู้ชุมนุม ไปประชิดรั้วของทำเนียบขาวเลยนะฮะแล้วก็มีความพยายามที่จะบุกรุกเข้าไปด้วยสำหรับบางคนนะครับแล้วก็มีรายงานว่าทางเจ้าหน้าที่หน่วยอารักขาประธานาธิบดีเนี่ยบาดเจ็บไปหลายสิบนายเหมือนกันนอกจากนี้ครับก็ยังมีเหตุการณ์ความวุ่นวายเกิดขึ้นทั้งที่นิวยอร์กที่เมืองชิคาโกของรัฐอิลลินอยส์นะฮะมีที่เมืองแอตแลนตารัฐจอร์เจียเมืองเดนเวอร์รัฐโคโลราโดเมืองฟิลาเดลเฟียรัฐเพนซิลเวเนียเมืองไมอามี่รัฐฟลอริดาเมืองฮูสตันรัฐเท็กซัสเมืองพอร์ตแลนด์รัฐโอเรกอนเมืองคลีฟแลนด์รัฐโอไฮโอแล้วก็เมืองซีแอตเทิลรัฐวอชิงตันนะครับเห็นไหมฮะพูดชื่อมาแต่ละเมืองเนี่ยคุ้นหูกันทั้งนั้นแล้วก็เป็นเมืองใหญ่ที่กระจายตัวอยู่ทั่วประเทศคือตอนนี้การประท้วงในสหรัฐเนี่ยไม่ได้จำกัดวงนะฮะอยู่แค่ที่ใดที่หนึ่งแต่กระจาย ไปทั่วทั้งประเทศแล้วอย่างแท้จริงและที่สำคัญนะครับ การประท้วงตอนนี้ล่าสุดเนี่ยลามไปถึงที่ทวีปยุโรปแล้วฮะมีคนออกมาร่วมชุมนุมเรียกว่าแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับในอเมริกาด้วยเนี่ยหลายพันคนครับไม่ว่าจะเป็นที่กรุงลอนดอนของอังกฤษที่กรุงเบอร์ลินของเยอรมนีแล้วก็ที่กรุงโคเปนเฮเกนของประเทศเดนมาร์กด้วยนะครับคือในสหรัฐครับปรากฏว่าหลังจากที่มีหลายเมืองประกาศเคอร์ฟิวแล้วผู้ชุมนุมก็ดูจะไม่สนใจยังคงฝ่าฝืนมาตรการนะฮะออกมาชุมนุมประท้วงกันและอีกอย่างคือไม่เคารพ หลัก social distancing หรือว่ามาตรการในการป้องกันการติดเชื้อโควิด สิบเก้า ใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีใครรักษาระยะห่างครับไปดูสิฮะดูจากภาพเหตุการณ์เนี่ยโอ้โหคือเหมือนกับ ทุกคนลืมเรื่องของโควิด สิบเก้า ไปเลยนะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าระหว่างโรคระบาดกับปัญหาการเหยียดสีผิวในสหรัฐอเมริกาแล้วก็การใช้ความรุนแรงของผู้ชุมนุมบางกลุ่มบางส่วนเนี่ยไม่รู้เหมือนกันว่าอะไรที่จะดูน่ากลัวกว่ากันนะครับทีนี้สำหรับท่านผู้ฟังหลายท่านนะครับที่อาจจะไม่ได้ติดตามสถานการณ์ในสหรัฐอเมริกาเรื่องการชุมนุมประท้วงมาตั้งแต่ต้นผมสรุปก็แล้วกันนะฮะสำหรับที่มาที่ไปของเหตุการณ์ครั้งนี้ที่เป็นต้นต่อทำให้เกิดเหตุการณ์ความวุ่นวายเหตุการณ์ความรุนแรงที่บางคนถึงขั้นอาจจะเปรียบเทียบว่าเหมือนกับเป็นมิกสัญญีเลยเนี่ยนะฮะคือเหตุการณ์เริ่มขึ้นครับเมื่อวันจันทร์ที่แล้ว ผ่านมาหนึ่งสัปดาห์แล้วนะฮะ คือเริ่มจากการที่ตำรวจครับไปควบคุมตัว ชายผิวสีวัย สี่สิบหก ปี ที่มีชื่อว่านายจอร์จฟลอยด์ครับ นายจอร์จฟลอยด์เนี่ยถูกเจ้าของร้านสะดวกซื้อนะครับไปโทรศัพท์แจ้งตำรวจว่าใช้ธนบัตรดอลลาร์ปลอมครับไปซื้อของในร้านธนบัตรนั้นมีมูลค่า ยี่สิบ ดอลลาร์ครับหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณหกร้อยกว่าบาทนะครับซึ่ง ยังคงไม่สามารถพิสูจน์ได้นะครับว่า แบงค์ปลอมแบงค์นั้นเนี่ยคือปลอมจริงๆแหละแต่ตัวของนายจอร์จฟลอยด์รู้หรือเปล่าว่าตัวเองกำลังใช้แบงค์ปลอมอยู่หรือว่าไปรับแบงค์นี้มาจากคนอื่นอีกทีโดยไม่ทันได้รู้ตัว แต่ปรากฏว่าพอตำรวจครับพยายามเข้าไปควบคุมตัวตำรวจก็อ้างว่านายจอร์จฟลอยด์ พยายามที่จะขัดขืนการจับกุมของเจ้าหน้าที่ต่อมาตำรวจมีหลายนายนะครับก็มารุมล้อมกัน ก็สามารถจับกุมได้ครับมีการใส่กุญแจมือนายจอร์จฟลอยด์เรียบร้อยแต่ปรากฏว่ามีตำรวจอย่างน้อยหนึ่งนายครับที่มีชื่อว่า นายเดเร็กชอวิน มีคลิปวิดีโอแสดงให้เห็นเลยนะครับช่วงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนนั้น ตำรวจนายนั้นเนี่ยเอาหัวเข่าฮะ หัวเข่าเนี่ยไปกดที่คอของนายจอร์จฟลอยด์นานกว่าแปดนาที คือจนกระทั่งขาดอากาศหายใจนะครับแล้วก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมา เอาเข่าเนี่ย ไปกดที่คอนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยเส้นเลือดนะฮะมีการ หมุนเวียนนะฮะของ เส้นเลือดใหญ่ๆมากมายนะครับไปกดตรงนั้นเนี่ยปรากฏว่านานถึงแปดนาทีกับอีกสี่สิบหกวินาทีแล้วรายงานข่าวระบุถึงขั้นนี้เลยนะครับว่า คือจริงๆเนี่ยนายจอร์จฟลอยด์ขาดหมดสติไปละขาดอากาศหายใจไปแล้วเนี่ย ตั้งแต่ช่วงห้านาทีแรกนะครับ แต่ ตำรวจนายนั้นที่ชื่อว่าเดเร็กชอวินก็ยังคงไม่ยอมปล่อย หัวเข่าของเขาออกจากคอของนายจอร์จฟลอยด์แต่อย่างใด รอให้ผ่านไปอีกประมาณสามนาทีฮะถึงจะยอมให้นำตัวของนายจอร์จฟลอยด์ส่งห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลแล้วตลอดเวลานานกว่าแปดนาทีนั่นเองนายจอร์จฟลอยด์ก็พยายามร้องขอชีวิตกับเจ้าหน้าที่ครับ พูดว่า I can't breathe นะฮะหรือว่าผมหายใจไม่ออกแล้วนะครับแล้วก็ don't kill me อย่าฆ่าผมเนี่ยพูดแบบนี้หลายต่อหลายครั้งที่สำคัญคือเหตุการณ์แบบนี้ ไม่ใช่เหตุการณ์แรกครับที่เกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกามันเป็นปัญหา ที่ฝังรากลึกอยู่ในสหรัฐมานานแสนนานแล้วนะฮะอาจจะย้อนไปนู่นเลยสมัยการค้าทาสแล้วก็เรื่อยมาในช่วงสงครามกลางเมืองแล้วก็เนี่ยนะฮะมันยังคงฝังอยู่มาจนถึงปัจจุบันกับเรื่องการเหยียดสีผิวความไม่เท่าเทียมกันระหว่างคนผิวขาวแล้วก็คนผิวดำที่เห็นชัดที่สุดก็คือเรื่องของการเรียกว่าปะทะกันนะฮะระหว่างตำรวจซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเป็นผู้ชายผิวขาวกับคนที่ถูกจับที่เป็นคนผิวสีเนี่ยซึ่งเขาเชื่อว่านะฮะตำรวจเพ่งเล็งที่จะจับกลุ่มที่จะเล่นงานคนที่เป็นคนผิวสีมากเป็นพิเศษนะครับแล้วก็มีหลายกรณีแล้วนะครับที่กรณีของตำรวจเนี่ยทำเกินกว่าเหตุจนกระทั่งมีผู้ต้องสงสัย ที่เสียชีวิตนายจอร์จฟลอยด์ก็เป็นหนึ่งในรายล่าสุดแล้วที่สำคัญคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเขามีการอัดคลิปวิดีโอเอาไว้เรียบร้อยนะฮะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เกิดเป็นกระแสไวรัลเกิดเป็นกระแสโกรธแค้นไปทั่วทั้งประเทศสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็มีการเรียกร้องให้จับกลุ่มดำเนินคดีกับตำรวจที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งสี่นายนะครับคือปรากฏว่านายที่มีชื่อว่าเดเร็กชอวินเนี่ยที่เป็นคนก่อเหตุโดยตรงเนี่ยก็ ถูกไล่ออกนะฮะที่เหลือก็ถูกไล่ออกเหมือนกันแต่ว่านายเดเร็กชอวินถูกตั้งข้อหาแล้วคือฆาตกรรมโดยไม่ไตร่ตรองนะครับแล้วก็วันนี้มีกำหนดจะเดินทางขึ้นศาลนะฮะแต่ว่าทนายของฝั่งผู้เสียชีวิตเองก็พยายามเรียกร้องครับว่าข้อหาเบาไปจริงๆเนี่ยต้องเป็นข้อหาฆาตกรรมโดยไตร่ตรองด้วยซ้ำนะฮะเพราะว่าก็รู้ทั้งรู้ว่าตัวของนายจอร์จฟลอยด์เนี่ยขาดสติไปแล้วแต่ก็ยังเอาเข่ากดคอต่อเป็นเวลานานเกือบสามนาทีเพราะฉะนั้นก็จะมีการต่อสู้ในแง่ของคดีต่อไป ส่วนประธานาธิบดีทรัมป์นะฮะก็ได้ออกมามีปฏิกิริยาในเรื่องนี้แน่นอนนะครับโดยทรัมป์ก็บอกว่าการเสียชีวิตของนายจอร์จฟลอยด์เนี่ยแน่นอนครับว่าทำให้ชาวอเมริกันรู้สึกหวาดกลัวโศกเศร้าแล้วก็โกรธแค้นด้วยนะฮะแต่ก็พยายามเน้นย้ำครับว่ากลุ่มคนที่เหมือนกับฉวยโอกาสอาศัยจังหวะนี้ในการก่อความรุนแรงใช้ความป่าเถื่อนหรือว่าการปล้นสะดมเนี่ย คนเหล่านี้คือไม่ให้เกียรติการเสียชีวิตนะฮะของนายจอร์จฟลอยด์แล้วทรัมป์เองก็ขู่ด้วยนะครับว่าถ้าเกิดบรรดาเมืองต่างๆยังไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ได้ด้วยตัวเองเนี่ยเขาอาจจะตัดสินใจกับส่งเจ้าหน้าที่ทหาร ลงไปจัดการแทนแล้วมีการโพสต์ผ่านทาง Twitter ด้วยซ้ำบอกว่าถ้าเกิดมีการปล้นเมื่อไหร่เดี๋ยวจะมีการยิงเมื่อนั้นคือขู่แบบนี้เลยที่จะใช้กระสุนจริงเนี่ยนะฮะในการไล่ยิงใส่ประชาชนที่ทรัมป์บอกว่าเป็นกลุ่มที่ใช้ความรุนแรงเป็นกลุ่มที่ปล้นสะดมจนกลายเป็นว่า ถูกวิจารณ์หนักเข้าไปอีกครับว่าทรัมป์พูดแบบนี้เนี่ยมันเป็นการไปยั่วยุให้ยิ่งเกิดความรุนแรงหรือไม่เหมือนกับยิ่งเป็นการไปเติมเชื้อไฟเนี่ยนะฮะจนกระทั่ง ตัวแพลตฟอร์มอย่าง Twitter เองเนี่ยนะครับต้องออกคำเตือนเลยว่าทวีตนี้เป็นการส่งเสริมความรุนแรงนะฮะโอ้โหขนาด Twitter ยังอดรนทนไม่ไหวต้องออกมาประกาศคำเตือนแนบไปกับทวีตของทรัมป์อันนี้เลยเนี่ยนะครับเอาละครับทีนี้ก็หลายคนอดไม่ได้ครับที่จะเปรียบเทียบสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในสหรัฐในปัจจุบันนี้เนี่ยการชุมนุมประท้วงที่ลุกลามบานปลายกลายเป็นความรุนแรงแล้วมีการปล้นสะดมมีการจุดไฟเผาสถานที่สาธารณะต่างๆเนี่ย คือมันทำให้นึกย้อนไปเอ๊ะมันเหมือนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปีที่แล้วในฮ่องกงเลยนะฮะที่ต่างก็มีการชุมนุมที่ตอนแรกเนี่ยเริ่มต้นโดยสงบแล้วก็บานปลายเป็นความรุนแรงเหมือนกันแล้ว หนึ่งในปัจจัยที่เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้การชุมนุมบานปลายเนี่ยก็คือมาจากการต่อต้านการใช้ความรุนแรงของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เกินกว่าเหตุเหมือนกันนะฮะคืออย่างกรณีฮ่องกง ตอนแรกจุดเริ่มต้นมาจากการต่อต้านกฎหมายส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนแต่ในการชุมนุมใหญ่เมื่อเดือนมิถุนายนปีที่แล้ว ทางผู้ชุมนุมบอกว่า ตำรวจใช้กำลังเกินกว่าเหตุในการสลายการชุมนุมแล้วต่อมาจุดประสงค์ก็เลยได้ผนวกรวมการต่อต้านการใช้ความรุนแรงของตำรวจเข้าไปด้วยส่วนกรณีของสหรัฐอันนี้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าต้นตอเนี่ยก็มาจากการต่อต้านการใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุของเจ้าหน้าที่ตำรวจต่อคนผิวสีแต่ทีนี้มันก็ไปผนวกรวมกับ ในกรณีของสหรัฐเองครับที่ตอนนี้คนกำลังอดอยากกำลังตกงานคือเจอพิษเศรษฐกิจคนก็เลยเหมือนกับหลายคนรู้สึกสิ้นหวังรู้สึกท้อแท้แล้วก็มีอารมณ์โกรธแค้นปนอยู่ก็อาจจะอาศัยโอกาสนี้นะในการออกมาเรียกว่าระเบิดอารมณ์ของตัวเองขึ้นมานะครับแต่ ไม่ใช่แค่คนทั่วไปเท่านั้นครับท่านผู้ฟังที่เอาเหตุการณ์การชุมนุมในฮ่องกงแล้วก็ชุมนุมในสหรัฐเนี่ยมาเปรียบเทียบกัน ปรากฏว่าทางรัฐบาลจีนก็คิดแบบนั้นฮะแล้วก็รีบฉวยโอกาสจังหวะนี้ในการที่จะ เรียกว่าตอกกลับโต้กลับไปยังสหรัฐนะฮะที่สหรัฐก่อนหน้านี้มากดดันจีนเรื่องฮ่องกงคราวนี้จีนก็กดดันสหรัฐเรื่องการชุมนุมภายในประเทศบ้างเหมือนกันเอาพามาดูคนแรกครับก็คือโฆษกกระทรวงการต่างประเทศจีนนะครับหัวชุนอิงฮะที่เธอเนี่ยไปโพสต์ใน Twitter นะครับเป็นภาพที่ capture มาจาก Twitter ของโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐอีกทีหนึ่งที่ทางโฆษกของฝั่งอเมริกาเนี่ยมาวิจารณ์จีนเรื่องฮ่องกงเธอก็ ไม่ได้พิมพ์อะไรเยอะฮะพิมพ์แค่ว่า I can't breathe แหม่สั้นๆได้ใจความแล้วก็ตอบกลับสหรัฐค่อนข้างแรงๆเลยนะฮะคือเป็นการไปโค้ดคำพูดของผู้เสียชีวิตของนายจอร์จฟลอยด์มานั่นเองที่บอกว่าฉันหายใจไม่ออกคือจีนก็เลยใช้โอกาสนี้เนี่ยร่วมประท้วงไปกับคนอเมริกันด้วยเนี่ยนะฮะในขณะที่ทางบรรณาธิการนะฮะของสื่อกระบอกเสียงจีนอย่าง Global Times ก็ระบุเลยนะครับว่าก่อนหน้านี้จำได้ไหมนะฮะว่าทางนางแนนซี่เพโลซีนะครับประธานสภาผู้แทนราษฎรของสหรัฐออกมาเรียกการชุมนุมที่เกิดขึ้นในฮ่องกงเนี่ยที่จีนบอกว่าเป็นการใช้ความรุนแรงแต่สหรัฐเนี่ยบอกว่าเป็นการเบ่งบานของประชาธิปไตยเป็นสิ่งที่สวยงาม คราวนี้ก็ขอให้นักการเมืองสหรัฐครับลองชะโงกหน้าออกจากหน้าต่างบ้านตัวเองออกมาดูก็แล้วกันว่าความสวยงามที่มาประชิดถึงในบ้านตัวเองในเมืองของตัวเองเนี่ยแหมมันสวยงามขนาดไหนก็ตอบกลับไปแบบนี้นะครับโดยเปรียบเทียบเปรียบเปรยครับบอกว่าโอ้โหเหมือนกับผู้ชุมนุมที่ก่อจลาจลในฮ่องกงเนี่ยเดินทางไปทำพฤติกรรมแบบเดียวกันในสหรัฐเลยคือมันเหมือนกันขนาดนั้นเนี่ยนะครับแล้วก็อยากจะเรียกร้องนะครับไปยังทางรัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐนะครับแล้วก็ประธานสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐว่า เนี่ยพอมันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในสหรัฐ แล้วถ้าเกิดรัฐบาลจีนนะฮะออกมาประกาศจุดยืนสนับสนุนการชุมนุมที่เกิดแบบนี้ในสหรัฐบ้างเนี่ยสหรัฐจะรู้สึกยังไงนะฮะกับที่ตัวเองเดิมเคยไปสนับสนุนนะฮะผู้ชุมนุมในฮ่องกงซึ่งจีนมองว่าคนกลุ่มนี้นะครับมันล้ำเส้นไปละนะฮะมัน มีการไปเรียกร้องเอกราชให้กับฮ่องกงมีการไปพยายามชักจูงกองกำลังต่างชาติเข้ามาเนี่ยนะครับก็ลองดูเหมือนกันว่าถ้าจีนทำแบบนี้กับสหรัฐบ้างสหรัฐจะรู้สึกอย่างไรนะครับ ในขณะที่สื่อของรัฐบาลจีนอีกเจ้าหนึ่งครับอย่าง China Daily นะฮะก็ออกมาบอกว่าตอนนี้ความรุนแรงได้แพร่กระจายไปทั่วสหรัฐแล้วทางที่ดีครับนักการเมืองสหรัฐควรจะทำหน้าที่ของตัวเองแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในบ้านตัวเองให้ดีก่อนก่อนที่จะไปสร้างปัญหาสร้างความวุ่นวายให้เกิดขึ้นในประเทศอื่นเขานะครับเพราะฉะนั้นฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสหรัฐก็ยังคงมีแนวโน้มเกิดความรุนแรงอย่างต่อเนื่องต้องจับตากันต่อไปนะฮะว่าทรัมป์จะรับมือสถานการณ์ล่าสุดที่เกิดขึ้นนี้อยู่หรือไม่นะครับส่วนเช้าวันนี้หมดเวลาแล้วครับของรายการ Insider Talk ผมกิตติดิษฐ์ธนดิษสุวรรณต้องลาท่านผู้ฟังไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
Smart Lifestyle ทุกเรื่องราวเราแชร์ให้คุณ
วันนี้เราขอเอา